จุงกะและสวัสดีแม่เอาบาปโอนกรุบกรุบเคลียไปยังทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีจากออสเตรเลียค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมบุรีรัมย์บุหงา Channel หรือเรียกสั้นๆว่าช่องบุหงานะคะบองประโอนจ้าสวัสดีกันในเวลาในขณะนี้ เวลาอยู่ที่หนึ่งทุ่มสิบสอง พี เอ็ม ค่ะเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีอ่าใช่ค่ะ พี เอ็ม เนาะเป็นยามค่ำคืนเนาะจ้าบองโปนกาแล้วอากาศตรงนี้ก็ สิบสองจุดห้า องศาค่ะบองโปนช้ามานั่งอยู่ตรงไหนมานั่งอยู่ในรถค่ะ ถามว่ามาทำไม วันนี้เลิกงานทำงานเหนื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดก็เลยขี้เกียจทำอาหารค่ะบองโปนจ๋าก็เลยมากินร้านอาหารอินเดียค่ะ วันนี้พาแม่เอาบองโอนมากินอาหารอินเดียนะคะคลิปนี้พามาดูอาหารอินเดียแล้วก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ในรถถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูก่อนดูรถวิ่งไปวิ่งมาทางนู้นวิ่งไปทางนี้ก็วิ่งมานะคะ มีไฟแดงด้วยดูสิไฟก็เป็นสีแดงแล้วรถก็จะหยุดยังไม่มีรถมาให้หยุดเลยนะคะ ดูรถไปก่อนนั่งอยู่ในรถเหมือนกันค่ะมาแล้วนะคะคันหนึ่งโอเคนะคะบอมโอนจ๋าคลิปนี้ไงจะพาบอมโอนไปนั่งกินอาหารอินเดียร้านนี้ตอนแรกน่ะ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วพากันไปหาทางถนนเส้นนี้ไปหาแม่สามีได้ค่ะบอมโอนจ๋าก็เลยหิวข้าวมากสองอาทิตย์ที่แล้ววันเสาร์น้องหงาเลิกจากที่ทำงานมาประมาณห้าโมงเย็นแล้วก็เตลิดไปบ้านแม่สามีก็เลยไม่ทำกับข้าวก็เลยหิวพากันโมโหหิวมาก ปกติก็จะเข้าร้านแมคโดนัลด์ เค เอฟ ซี เนาะบอมโอนนั่นนะแมคโดนัลด์แล้วก็ติดกับร้าน เค เอฟ ซี ทีนี้ไงก็เลยเปลี่ยนใจมาเปลี่ยนเป็นว่ากินเออกินร้านอาหารอินเดียร้านนี้มั่งเห็นผ่านไปผ่านมาถนนเส้นนี้ก็เป็นถ้าถ้าไปทางขวามือก็จะเป็นบ้านไปทางไปบ้านพัก ถ้าไปทางซ้ายมือก็ไปไปหาแม่สามีก็ต้องเป็นผ่านบ่อยนะคะบางโปนจาก็เลย คิดอยากกินแล้วก็ติดกับร้านคนจีนด้วยค่ะ ติดกับร้านคนจีนเนาะเนี่ยเป็นร้านอินเดีย นั่งรอนานนะคะบางโปนจ๋านั่งรอกว่าโอ้ยโมโหหิวหิวมากเลยเลิกงานเหนื่อยๆมาเหมือนวันนี้เลย หิวก็หิวโมนั่งรอนึกว่าอาหารจะไม่อร่อยที่ไหนได้ คุ้มกับการรอมากๆเลยค่ะ ทั้งเครื่องเทศทั้งกลิ่นทั้งโอ้ยสุดยอดเลยค่ะบอปวนจ๋ามันคุ้มจริงๆ สั่งทีเดียวได้มาสามสามหลายอย่างเนาะเขาเสิร์ฟมาเสิร์ฟทีเดียวค่ะเขามาเสิร์ฟทีเดียวก็ได้หลายอย่าง นั่งรอประมาณ สามสิบ นาทีเนาะก็ทำมาเสิร์ฟทีเดียวสามจานหลายอย่างแล้วกินแล้วโอ้โหมันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลางานจะเข้าไปที่ร้านแล้วก็จะสั่งอาหารมาให้ดูดูซิหน้าตาจะเป็นอะไรแล้วเขาเรียกว่าอะไรมั่งงั้นไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ปิดรถก่อนค่ะอืม โอเคนะคะ เข้าไปข้างในเนาะ
เข้าไปข้างในร้านอาหารนะคะ ก็ตกแต่งด้วยการวางแก้ว วางน้ำ วางช้อน แล้วก็กระดาษเช็ดปากนะคะ มาปนดูภาพเบื้องหลังเนาะ นี่คือร้านอาหารของคนอินเดียนะคะ เมนูกันค่ะ มาปนจัดร้านด้วยการปูโป๊ะ ปูโต๊ะผ้าสีขาว แล้วก็วางทับด้วยกระดาษสีขาวกันเปื้อน เพราะว่าง่ายต่อการเก็บ ทำความสะอาดเนาะ ห่อห่อเสร็จก็ทิ้งเลยผ้า ส่วนผ้าที่ปูรองโต๊ะเป็นสีขาวก็ เอาไปซักมาจัดโต๊ะใหม่นะคะ เมนูที่บุหงาสั่งมันก็เป็น อ่ามัสลานะคะ มาโปนจานหน้าตาก็จะคล้ายๆแบบนี้จานที่สองค่ะ จานตรงกลางนะคะ รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยเผ็ดอร่อยค่ะ หอมเครื่องเทศมากเลยค่ะ ชอบเลยกินครั้งแรกแล้วมาติดใจนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นเนื้อปลาละค่ะ ใส่หอมแดงลงไป อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะ บอโอนจ้า ส่วนลูกสาวเขาสั่งเนื้อแพะค่ะ เนื้อแพะอ่ะก็ไม่เคยกินเลยค่ะ บอโอนจ้า เพิ่งจะกินครั้งแรกนะคะ ลองถามลูกสาวดู แล้วก็ลองหยิบมากินดู โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ เหมือนเนื้อเลยนะคะ นี่แหละค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ตอนแรกอะว่าจะเอาไก่ชิคเก้นนะ แต่ครั้งที่แล้วมากิน เลยเปลี่ยนใจมาเป็นอ่า Malabar fish masala นะคะ มาโปนจ้า มันก็จะมาเสิร์ฟกัน นี่คือหน้าตาเมนูนะคะ goat ก็แปลว่าแพะนะคะ jumbo packet นะคะ เป็นรายละอย่างให้เลือกนะคะ แต่ว่างามากันแค่สองคนแม่ลูกก็เลย เอาแบบ อาหารจานเดียวนะคะ มาเสิร์ฟพร้อมกับข้าวเซฟฟ มาเสิร์ฟพร้อมกับข้าวหมกอินเดียค่ะบองโอนจ้า ไอ้ที่หงาสั่งไปมันก็เป็นอ่า เป็น Malabar fish masala นะคะบองโอนจ้าราคาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ออสเตรเลีย ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า บาทต่อหนึ่งอย่างนะคะ ส่วนตัวลูกสาวก็สั่งเนื้อแพะค่ะ เพิ่งจะเคยกินเนื้อแพะเป็นครั้งแรกก็กล้าก็กลัวนั่งมองลูกสาวกินครั้งแรก อยู่ ถามลูกว่าอร่อยไหม ลูกบอกว่าอร่อยไงก็นั่งมองอยู่ประมาณนานสองนาน พอหลังจากที่ลูกศิษย์กินเสร็จจนอิ่มแล้วไงก็ หยิบมากินดู โอ้โห โอ้โห มันรู้สึกว่ามันอร่อยมากเลยนะคะ คล้ายๆกับเนื้อ เนื้อวัวเนาะ อันนี้เป็นข้าวหมกอินเดียนะคะ ต่อมาก็เป็น อาหารของบุหงาเองค่ะ เป็นปลาเนาะ เป็นปลาใส่หอมแดง อันนี้ก็เป็นแนวแซ่บจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้บุหงาขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ใบมะกรูดอ้อยในงาฟังเลยจ้า ไม่เอาบองไปโอนจ้า ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีจุกะและสวัสดีค่ะ